สวัสดีครับ อีเจนเคยนะครับมาพบวันนี้แล้วครับสำหรับช่องเด็กใต้ Channel นะครับ วันนี้เด็กใต้ Channel มานำเสนอเมนูตับหวานนะครับอีกเช่นเคยนะครับ มี ผักชีนะครับแล้วก็ถั่วพลูแตงกวานะครับ ไม่มีย่างมาใหม่แล้วก็มาระนะครับ ไม่ได้ทำ วิธีทำให้แล่นะครับ มาครับมากินกับเด็กใต้นะครับวันนี้กินเมนูซุกๆมั่งนะครับนะ ตับหวานครับ นี่ครับ หวานจ้วยจ้วยพี่น้อง ครับ ตับหวานครับ ไม่ยากครับ พริกป่นข้าวคั่ว น้ำปลาชูรส มะนาว แค่นั้นครับ แซ่บ ร่อยแรงร่อยแรงครับ วันนี้เมนูซุกๆมันนะครับพี่น้อง กินดิบมาม่าแล้ว คาดไม่ได้ครับ เมื่อเดิมครับ แนวจวดพี่น้อง เอาครับยก เมนูตับหวานไม่มีแนวซดนะครับ น้ำน้อยครับ เป็นกับแกล้มชั้นดีเลยครับนี่ เป็นกับแกล้มยังครับ ถ้ามีข้าวเหนียวร้อนๆก็ สุดยอดครับ หอมใหญ่ครับ ก็เหมือนเดิมพี่น้อง ว่า ช่องเล็กๆของเด็กใต้ Channel ไว้ด้วยนะครับในอ้อมอกอ้อมใจของ พี่น้องทุกๆคน ทั้ง ที่อยู่เมืองไทย ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ คว้าไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องเล็กๆของครอบครัวเด็กใต้ Channel นะครับคว้ากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ สนับสนุน เด็กใต้ Channel คนนี้ไว้ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับพี่น้อง นะ ขอโทษขออภัย ถ้ามีเสียงรบกวนก็เป็น แซงนะครับ อาจจะเป็นเพราะ โทรศัพท์นะครับนะ วันนี้ทำเองครับ วันนี้ ปรุงเองครับทำเอง เพราะเป็น เมนูที่ผมชอบนะครับ หรอยแรงหรอยแรงหรอยแรงพี่น้องเฮ้อ ลืมไปครับมีมะเขือ ครับ เติมสักคำนะครับพี่น้องเอาคำเอกเอกสักคำนะครับ ผมกินได้ก็ได้ครับ ขอให้มีผักนะครับ กินข้าวแกงจืดผมยังมีผักนะครับ กินข้าว แกงจืดต้มอย่างเงี้ยต้มหมูจืดๆนะครับ ต้มไก่จืดๆขอให้มีผักอย่างเดียวครับ ผมเน้นผัก ขอข้าวเหนียวสักปั้น ข้าวเหนียวมาแล้วพี่น้อง ไม่ร้อนนะครับ ติดงู <laughs> เอาคืนเอาคืน พอดีไม่ได้นึ่งนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พอดี ให้แขวนนึ่งข้าวเหนียว ลืมเบาะ กินข้าวเย็นไปก่อนครับ สัก สองปันครับ รองท้องพี่น้อง โอ้ขอโทษด้วยครับท่านผู้ชม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เด็กใต้ Channel ก็ เหมือนเช่นเคยนะครับ ว่า ครอบครัว ของเด็กใต้ Channel ไว้ด้วยนะครับช่องเล็กๆของเด็กใต้ Channel นะครับ ว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกด โต้ใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เด็กใต้ Channel ก็ ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ